สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับเหรียญนะครับผม เสด็จพ่อร5นะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับเหรียญนี้ก็ มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ก็ขนาดนี้กำลังแขวนเลยนะครับผม องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อ เรียกได้ว่าเนื้อพิเศษนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมหรือเรียกว่าอัลปาก้าเปลือยนั่นเองนะครับ มันจะมีอัลปาก้าชุบนิกเกิลกับอัลปาก้าเปลือยนะครับ อัลปาก้าเปลือยเนี่ย เล่นกันนะครับเนื้อโลหะเนี่ย อัลปาก้าเปลือยเนี่ยจะนิยมมากกว่านะครับผิวเนี่ยเขาจะ เรียกว่าถ้ามีอายุเนี่ยจะออกเหลืองๆเหมือนช้อนส้อมสมัยโบราณนะครับผม เป็นอัลปาก้านะครับ สวยและก็คมมากนะครับ จุฬาลงกรณ์ นะครับ บรมราชาธิราช สมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ เหรียญนี้ก็ปี 2530 ฝ่าๆนะครับผม อยู่กับผมก็เป็น10 ปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ จัดสร้างโดยนะครับสมาคมทหารตำรวจ พลเรือนภาคกลางนะครับ คมดีนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ สมอนี่ก็ของทหารเรือนะครับ ปีกนี่ของทหารอากาศ กงจักรของทหารบกนะครับ ตานี่ตาสิงห์นี่ เป็นนะครับข้าราชการพลเรือนนะครับ อัลปาก้าเปลือยนะครับเหรียญคมมากนะครับเหรียญนี้ สวยนะครับ เนื้อพิเศษนะครับผม เนื้อแบบนี้ก็จะแพงฝ่าทองแดงแพงฝ่าทองเหลืองนะครับ แต่เหรียญนี้นี่ผมก็เปิดราคาเบาๆเลยนะครับผมเอาไปแบ่งกันใช้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่850 บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ ผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ